อยากเติมเกมทันทีต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ชัวร์ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมไว ราคาดี มีครบทุกเกม เติมสนุกไม่สะดุด ต้อง CookieLand Shop เท่านั้น หากสนใจผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ มา ลุยกันต่อครับกับ อี พี สาม นะครับ กับการไต่แรงค์นะครับ ด้วยนักเตะแมนยูนะครับ ชุดปัจจุบันนะครับ ก็อัปเดตทีมนะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนร่างของคาเซมิโร่นะครับ เป็นตัวร่างล่าสุดนะครับ แล้วก็เสริมแบ็คขวานะครับ เปลี่ยนมาเป็นบางอุยนะครับ ตัวล่าสุดนะครับ น่าจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็คาเซมิโร่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ไม่ไหวกับไอดาลอตแล้วนะครับ แล้วก็ อี พี นี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ จะไปให้ถึงแชมเปี้ยนเลยก่อนรีแรงค์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันดูไต่ยากเนี่ย อาจจะต้องขอเปลี่ยนเป็นเอาตำนานมาช่วยเสริมทีมแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับ คุณย่าออกขวามา เอโมโม ตอกหนึ่งที โอ้โห ซิ่งซิ่งไปแล้วครับ เครื่องติดแล้ว หมุนมาตรงกลาง อ้าว ลื่น ไม่โดนแล้ว ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ นำไวครับเกมนี้ คาเซมิโร่ขึ้นมาสูงนะครับ ออกขวาไปที่ เอโมโม ตอกหนึ่งทีไปอีกแล้วครับ เอโมโมครับ แล้วไหลนิ่มๆไป คาเซมิโร่ยิงไปเรียบร้อยครับ สวย แทงไปจังหวะนี้ เบนจามิน เชโก้ กระชากไป กระชากไป มีความแข็งแกร่งไหม ไหวอยู่ ไหวอยู่ แล้วหมุนเข้าในมาหนึ่งทีแล้วขอปั่นลูกนี้ โอ้โห ติดอามัดครับ แต่ยังเก็บได้ คืนมาที่คุณย่าไปที่เชโก้ จับแล้วยิงเลยเรียบร้อยครับ ค่อยๆเล่นครับ จังหวะนี้ ตรงกลางมีช่องนะครับ แทงขึ้นไป คุณย่า โอ้โห โดนจิ้ม และอามัดสวย แล้วคืนมาที่เชโก้ ลูกนี้ไม่ล้ำนะครับ เชโก้ แล้วปั่นไป โอ้โห คานสนั่นแล้ว โอ้โห เชโก้ครับ โอ้โห โดนจิ้มไปครับ แต่ยังเก็บได้ครับ แล้วแทงมาลูกนี้เอาละ บูโม่ลูกนี้ขอเหอะ มึงสะดุดบอลอะไรของมันวะเนี่ย บูโม่ดึงก่อน ดึงแล้วจ่ายมาที่คุณย่า คุณย่ายังไงครับ แทงมาที่เชโก้ขออีกที เชโก้หลุดไปละ ขอเน้นๆ เออ แต่อย่าให้เขาตีเสมอเอาแล้วครับ จังหวะนี้ปาดเข้ามา โอ้โห แม็กควายเออร์บังได้ดี แล้วคืนเข้าไป แล้วจังหวะนี้ยิงอีกที โอ้โห แม็กควายเออร์ยังบังได้ดีครับ แล้วอยากเคลียร์ออกไปเดลิก แล้วยังไงเขาจะซัดอีกทีไหม มันซัด โอ้โห เอาแล้วจะมีช่องครับ ยิงไป โอ้โห ลูกนี้ แล้วเข้าเฉยครับ เฟลนี่ ไปเอง เอโบโม จังหวะนี้ จังหวะนี้ จ่ายมาปากีซองครับ ปากีซองช่วยน้องๆหน่อยที เออ ยังไงครับ ซาร่า ยิงเลยลูกนี้ติดเดลิกครับ แล้วมันจะยิงอีกไหมโยคาเลส แล้วลูกคุกคิก แล้วจะเสียลูกคุกคิกแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ เอ้า แล้วกดไปไหนวะเนี่ย ไปเรื่อยแล้วครับ จังหวะนี้เดลิก บังหน่อย โอ้โห เปลี่ยนเลยครับ จังหวะนี้โรนัลโดลงมา เอ้ย สวยยังเกี่ยวกลับมาได้ เอโบโมครับ ไปเองครับลูกนี้ ซิ่งครับ ซิ่งกว่าครับ ซิ่งกว่าเยอะครับ แล้วตัดปั่นไปลูกนี้เรียบร้อยครับ มา ไปครับ อามัด อามัดดึงแล้ว แทงมาที่โรนัลโด โอ้โห จะปั่น เออแล้วยังได้อยู่ แล้ว โอ้โห มัวแต่หมุน แล้วยังจิ้มคุกคิก แล้วคุณย่า คุณย่าแทงมาลูกนี้อามัด ยิงเลยครับ เรียบร้อยครับ ตีเสมอแล้วครับ ฮิโร่ เอโมโมครับ ไปเองครับเอโมโมดูมีความเร็วครับแล้วตอกไปครับดูครับซิ่งครับซิ่งจัดแล้วเหมือนเดิมครับหมุนเข้ามาแล้วก็ ปั่นไปเรียบร้อยครับสเต็ปเดิมๆครับเอโมโม โอ้โหสไลด์ว่าวไปหนึ่งทีครับ ดอกูแล้วจังหวะนี้กัตติยิงเลยโอ้โหคมกริบครับ แล้วยกต่อมาคาเซมิโร่ลูกนี้ อย่าหันครับจิ้มยิงเลยเรียบร้อยครับแทงมาลูกนี้เอโมโมหลุดอีกแล้วครับเอโมโม เอโมโมครับเข้าในแล้ว ปั่นไปเรียบร้อยครับนำห่างครับเกมนี้ ออกไปที่เอโมโมตอกหนึ่งทีโอ้โหโดนบังทั้งตัวแล้วเขายังพลิกกลับมาได้ครับเอโมโมแล้วหมุนเข้าในสเต็ปเดิม ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับแล้วแทงไปอามัดยังไงครับอามัดแซงหมดครับแซงหมดแล้วดึงดึงช้าเลยเออสวยครับตัดเข้าในมาลูกนี้คุณย่าโล่งๆแล้วโอ้โหเขาดักได้ครับแล้วอย่าให้เขาสวนเอาละครับหมดเวลาก่อนไหมเป่าดิจานเป่าเฮ้อ แล้วยังไงเคลียร์เคลียร์ได้เคลียร์เรียบร้อยครับ ค่อยเล่นครับ สูตรเดิมครับเอโบโมลากครับ แล้วเข้ากลางแล้วชิ่งกับเอโบโมครับคุณย่าแล้ว รอบนี้ให้คุณย่าโชว์ครับคุณย่ายิงมาเลยเรียบร้อยครับจังหวะแรกก็ได้เลยนะครับเคสโปพลิกลูกนี้เอาแล้วครับแทงมาที่แฮร์รี่เคนมันจะหมุนครับนี่ครับแม็กไกวเออร์สวยครับดักไม่ได้ครับเกือบไปนะครับเอาโอ้โหมันดีดไปเลยครับดีดไปแล้วเชโก้แซงไหมเชโก้เฮ้ยเหมือนจะเร็วแล้วแล้วดอนดอนอย่าพักมั่วแล้วเว้ยกูยิงนะโอ้โหไม่ได้นะครับ ไม่เข้าแทงครับ แทงปุ๊บยกครับยกข้ามไปครับโอ้โหยกแบบนี้ครับเชโก้เดี๋ยวเปลี่ยนออกกันซะเลยเดี๋ยวโดนเปลี่ยนนะ ไปแล้วแล้วเขาจะสวนครับเดอริกหลุดตำแหน่งครับจังหวะนี้แม็กไกวเออร์ต้องบังครับแม็กไกวเออร์ต้องบังตรงกลางก่อนนะครับแล้วกาก้าเขาจะยังไงครับโอ้โหมาเข้าบอลไม่โดนสักตัวเออเดอริกยังสวยครับเดอริกของดีครับเมื่อไหร่จะมีตัวใหม่สักทีครับตัวนี้ ไปต่อครับแล้วแทงมาเกือบโดนฉกไปนะครับแล้วยังเล่นกันได้ครับไปต่อครับมาเป็นแผงครับลูกนี้แล้วแทงลูกนี้นะอามัดเดียโลโล่ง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 โดนจี้ไม่โดนแล้วปั่นไปเรียบร้อยครับ บูโมบูโมให้คุณย่าครับเล่นกับบูโมครับสองคนไปแทงลูกนี้บูโมติดเครื่องครับไปครับบูโมครับยังไม่หมดหลอดนะครับอย่าไปกลัวครับยังไม่หมดหลอดแล้วปาดเข้ามาคุณย่าแทบเข้าไปเรียบร้อยครับ ลงดักทางครับโฟเดนยังไงโฟเดนเขาจะล็อกเขากลับเข้ามาในแล้วเราบังไว้โอ้โหมันลอดดักแล้วจี้มันลูกนี้โอ้โหเดอรี่ครับยัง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 ทำอะไรวะเนี่ยไปไปครับสวนกลับครับจังหวะนี้คุณย่าเซิร์กเซ่โชว์หน่อยเร็วเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นตัวจริงเลยโอ้โหระเบิดมาจังหวะนี้จ่ายไม่ได้โอ้โหโดนเสียบครับเอาเอายังได้อยู่ครับจิ้มมาที่เซิร์กเซ่ครับเอาเขาไม่เข้าบอลครับเซิร์กเซ่ต้องไปเองครับแล้วเซิร์กเซ่ลองยิงโอ้โหติดติดโกแล้วอามัดเก็บได้ไม่ได้ครับออกหลังไปครับ แล้วจังหวะนี้เขาแทงมาลูกนี้ครับ เอาแล้วครับหลุดจริงๆครับนี่หลุดของจริงครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับเขาตัดเข้ากลางแล้วเขาจะปั่นครับลูกนี้แล้วบังดิบังไม่ได้ครับเรียบร้อยครับ โอ้โหดูหมุนหลุดมาหมดครับเดเมเล่ แต่ไม่ผ่านเดลิกโอ้โหแล้วผ่านมาได้แล้วปั่นโอ้โหคมกริบครับ เอ้ยยกมาสวยครับแล้วแทงมาลูกนี้เอโบโม โกมาเร็วครับยิงมาลูกนี้เข้าไหมเอาละครับมาครับ ต้องหวังเสมอก่อนครับตอนนี้เอาลูกเสมอคืนมาให้ได้ครับ แทงมาลูกนี้สวยครับอามัดไปนะครับโอ้โหอามัดหลุดเดียวครับอามัดหลุดเดียวครับแล้วโกมายิงไปเรียบร้อยครับตีเสมอครับไปสิบเก้าครับ โอ้แล้วหมดเวลาเลยนะครับ ปาริญญาดักได้ครับคุณย่าให้ไปที่เอโบโมเข้ากลางมาที่เชสโก้แล้วแทงมาลูกนี้เอโบโมหลุดเดียวครับนี่แหละครับจังหวะที่ต้องการครับแล้วก็ยิงไปครับตามสไตล์ครับเรียบร้อยครับ เฮ้ย เพอร์ซี่หมุนมาแล้วดอกกูอย่ายอมอย่ายอมเขา เฮ้ยอย่าให้เข้ามาเอ้ยเกือบไปครับนี่ครับลัมเม่นครับแล้วเขาตะหวดมงเคลียร์ไปก่อนครับแล้วคุณย่าจังหวะนี้เอาครับตาเราสวนครับ ตาเราสวนครับเซ็กซี่ลงมาแล้วนะครับแล้วเซ็กซี่ออกซ้ายไปอามาเดียโลครับให้มาที่เอโมโมทางขวามีครับแต่ว่าทางซ้ายก็มีครับยกให้อามัดดีกว่าครับอามัดซิ่งกว่าครับนี่ครับซิ่งครับแซงครับอามัดแซงครับแซงแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ โบโม โบโมไปครับโบโมซิ่งกว่าครับจังหวะนี้เอาแล้วครับโบโมครับโบโมตัดข้างในแล้วปั่นไปติดกิ๊งไม่เข้าโกนะครับ ตรงกลางโล่งๆเห็นไหมครับเรียบร้อยครับดูครับยึกหนึ่งทีหลุดเลยนะครับแล้วจ่ายเข้าในมาโอ้โหนี่เหนียวไหมลัมเม่นของจริงว่ะ ให้ไปอามัด จิ้มต่อมาที่ลูนี่ลูนี่มีความเร็วครับลูนี่สดใหม่ครับลูนี่จากเตาครับลูนี่ยิงไม่ทันนะครับแล้วบังหมัด ยิงไปโอ้โหแล้ว เออคุณย่าสวยครับมา รู้จักไหม ไม่รู้จักไม่ต้องรู้จักหรอก เด็กมันใหม่อยู่ แล้วจิ้มไปลูกนี้แล้วเขาพลิกได้ครับแกเรเบลแล้วยังไงยิงไปลูกนี้โอ้โหลัมเม่นเหนียวจัดแล้วเคลียร์ออกไปเกือบไปครับ แล้วบูโน่ทันไหมเนี่ยไม่ทันนะวิ่งตามบอลไปแล้วโอ้โหเดอริกดักได้ครับเดอริกของดีครับย้ำอีกทีครับร่างใหม่มานี่แจ่มแน่นอนนะครับแล้วเชดโก้ ความเร็วก็ไม่มีความคล่องก็ไม่พอแต่ว่าเอ้ายังโคคิกไปได้ครับไปต่อครับไปกันต่อแล้วดึงนิดนึงครับแล้วตรงกลางมีใครน่ะเอ้าแต่จ่ายมาให้ยังสวยครับจ่ายต่อไปแล้วยังไงครับให้ที่อามัดดีเอโลเรียบร้อยครับ ยาวแน่ๆลูกนี้โอ้โหมันแทงมาลูกนี้บัตเทนเออยังฉกได้เนี่ยเดอริกของจริงไงบอกแล้ววะบอกแล้วไม่ฟัง แทงไปเชดโก้เชดโก้ออกขวาไปที่อามัดดีเอโลดึงเข้ากลางแล้วแทงต่อมาที่เบนจามินเชดโก้เอาซี แล้วเขาจะสวนครับอย่าให้เขาพลิกครับอย่าให้เขาพลิกแล้วดูมันแซงหมดครับแต่มันเนี่ยท่าเยอะมันเหนื่อยหน่อยนะครับจังหวะนี้ หวดทิ้งมาเลยครับลัมเม่นไปกันต่อครับบาเซน บาเซนมันเร็วครับบาเซนมันแข็งมันเร็วแต่ว่าแม็กควายเยอร์ยังเอาอยู่ครับแต่ลัมเม่นเคลียร์ทิ้งไปเลยนะครับแล้วใครเก็บได้เชดโก้มันยังมีความใหญ่อยู่นะครับแล้วเบิ้ลต่อไปที่มาเทรุคุนย่าหลุดเดียวครับนี่แหละครับทิ้งห่างแน่นอนครับลูกนี้ใส่สกอร์รอได้เลยแม่งไม่คมครับไอ้เนื้ย เอาให้เบนจามินเชโก้ยิงให้มันดูโอ้โหมันเสือกเหนียวอีก ค่อยๆเล่นครับทีมเราดีครับทีมเราดีเชื่อว่าทีมเราดีเอาแล้วมันกุลิตมันหวดไปแล้วไปแล้วครับไปเล่มันสดใหม่แต่ว่าอย่าท่าเยอะนี่แหละท่าเยอะมันเสียจังหวะไอ้หนู หวดทิ้งไปหมดเวลาครับ คุณย่าไปเองครับแล้วแทงออกขวาไปที่คาเซมิโร่เก็บได้ครับแล้วแทงต่อไปที่มาเทอุสคุณย่าครับคุณย่าแทงคืนมาที่คาเซมิโร่ตัดเข้าในแล้ว โอ้โหยิง จุกๆครับด้วยซ้ายครับนำไว้ครับ เก็บได้เก็บครับเกมสุดท้ายครับ เบนจามินเชโก้หมุนไป โอ้ยมันมันเอ้ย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 เอาแล้วคุณย่าแซงมาครับวิ่งแซงครับคุณย่าลูกนี้แล้วยิงไปเรียบร้อยครับ เอาไอ้โบโม่ครับ แล้วจังหวะนี้มาครับเขาสวนอีกแล้วครับเขามาอีกแล้วครับ รู้สึกว่าน่ากลัวนะครับน่ากลัวกว่าทีมมันโหดนะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับทีมโหดมันไม่ค่อยเท่าไหร่เรารู้ทันนะครับแต่ว่าโอ้โหเอาแล้วครับจังหวะนี้เราไม่ได้ลูกสามสักทีนะครับเริ่มใจไม่ค่อยดีแล้วนะครับเอาแล้วครับแล้วดูครับอย่างคล่องครับเลี้ยงอย่างคล่องครับฟูรุฮาชิครับฟูรุฮาชิให้มาเอาละใครวะไม่รู้อะแต่ว่ามันเหนียวครับมันเลี้ยงบอลเหนียวเอาแล้วจังหวะนี้โล่งๆแล้วเอาแล้วครับฟูรุฮาชิครับ ไปครับสวนกลับครับ ดึงช้าหน่อยก็ได้ครับ จะหมดเวลาแล้วนะครับ ไปครับเอาละอาจจะได้หนึ่งประตูปิดท้ายครับ โอ้โหมันแดงมันไม่น่าได้มันแดงโอเคหมดเวลาครับ แล้วนี่ครับ แชมเปี้ยนครับ ถึงสักทีครับ สุดยอดครับ ทีมนี้ก็ไปถึงแชมเปี้ยนได้นะครับ ดูซิมีตัวใหม่มาไหมวอล์กหน่อย เอ้ยวอล์กว่ะ แต่แต้มไม่ขึ้นนะ โอ้โหดูทรงละ ตรงเลนไหมเนี่ยโอ้ร้อยเก้าครับ ทีมก็นั่นแหละอย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ ตัวสำคัญนะครับคีย์เลยนะครับคือเอมโบโมนะครับ แล้วก็ ตัวของคาเซมิโร่ครับมีบทบาทเยอะมากนะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะครับเดอะลีก ดักบอลดีมากนะครับอยากได้ร่างใหม่เลยนะครับถ้าได้ร่างแบบ ร้อยสิบเงี้ยร้อยสิบเอ็ดเงี้ยแจ่มเลยนะแล้วก็ราเมนนะครับ ก็มีลูกเซฟสวยๆหลายลูกอยู่นะครับ ไอตัวเชดโก้ก็ พยายามหาร่างไอตัวของ ไอเนี้ยไอเนี้ยไอสีเนี้ยแล้วนะครับที่ไปเปิดของแลกเปลี่ยนอะไอแต้มศูนย์ห้าครับ ไม่มานะครับก็ได้ใช้ตรงนี้ยาวจนจบ ซีซั่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับส่วนซีซั่นหน้าจะเป็นทีมอะไรใครอยากเห็นทีมอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ